พูดไปแล้วเรื่องของ Portfolio Design กับ Trading Formula หรือว่าสูตรที่จะเอามาใช้เป็นสัญญาณในการซื้อการขายนั่นเอง แต่คุณลุงก็บอกไว้ว่าสองส่วนนั้นจริงๆก็ยังไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่นัก ส่วนสำคัญมากกว่านั้นอีกหนึ่งส่วนก็คือเรื่องของ Money Management ตรงนี้มันยังไงคะคุณลุงคะ Money Management กับสูตรการลงทุนที่น่าเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านเนี่ยเข้าใจว่าไอ้สัญญาณเขียวๆแดงๆเนี่ยน่าจะสำคัญมากกว่าอีกนะคะคุณลุงคะ
นักลงทุนส่วนใหญ่นะฮะก็ก็ติดอยู่แค่นี้เองแค่สัญญาณนะซื้อขายนะฮะมีส่วนน้อยมากในโลกนี้นะฮะที่จะเข้ามาถึง
ค่ะ
money management นะฮะ
อืม
แล้วก็น้อยจริงๆนะเท่าที่รู้จักก็น้อยน้อยมากจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เราต้องย้อนกลับไปพูดเรื่องเก่าหน่อยคือว่าการลงทุนมันไม่ใช่การพนัน
อืม
นะฮะอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะฮะมันต้องมีมีการวางแผนจะลงทุนยังไงนะฮะเราเลือกสูตรที่จะใช้อันนั้นเราก็ทำเสร็จไปแล้วนะฮะ คราวนี้การวางแผนของเราเนี่ยวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องต่อเนื่อง
ค่ะ
มาถึงเรื่องการบริหารการเงิน
อืม
วิธีเปรียบเทียบง่ายๆก็เปรียบเทียบการลงทุนของร้าน โชห่วย
ค่ะ
กับ เซเว่น อีเลฟเว่น
อืม
ต่างกันมากเลยเห็นไหมต่างกันมากเลยเซเว่นเพิ่งเปิดแต่แป๊บเดียวรวยเลย
ค่ะ
โชห่วยมีแต่จนเอาจนเอาจนเอาเราก็จะล้มหายไปที่ในที่สุดนะครับ
อืม
ต่างกันตรงไหนสองร้านเนี่ยก็มีของขายเหมือนกันมีหน้าร้านเหมือนกันต่างกันที่ Money Management นะครับ
อืม
อย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เราจะเห็นว่าของซึ่งเข้ามาปั๊บ คนมองเห็นเลยเนี่ย เป็นของที่ขายดีที่สุด
ค่ะ
ทำรายได้ก็มากที่สุดทำไมก็ถึงรู้เพราะเขามีการจดบันทึกทุกอย่างนะฮะซื้ออะไรขายอะไรเพราะอะไรเมื่อไรยังไงกำไรขาดทุนยังไงแล้วก็มีการ analyze ว่าส่วนไหนทำเงินให้เรามากที่สุดเอาส่วนนั้นมาวางข้างบน
ค่ะ อืม
ส่วนไหนไม่เคยทำเงินเอาไปวางข้างล่าง
อืม
นะครับส่วนไหนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะทำเงินแต่คนมาฝากขายเนี่ยเอาไปเก็บไว้หลังร้านนะก็ได้สต็อกฟรีโดยไม่ต้องลงทุนเท่ากับมีเงินลงทุนเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
โดยไม่ต้องใช้เงินจริงนะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็น money management นะฮะ คราวนี้ถ้า เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่มีระบบ ถ้าทำงานเหมือนโชห่วยธรรมดาป่านนี้ก็เหมือนโชห่วยธรรมดา
อืม
แต่เพราะเขามีระบบนะฮะอาสินค้าทุกตัวเนี่ยเขามีการบันทึกว่าเข้ามาเมื่อไหร่เข้ามายังไงการซื้อเป็นไงการขายเป็นยังไงทุกอย่างมีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการลงทุนเนี่ยเราก็แบ่งนักลงทุนเราเป็นสองส่วนเหมือนกัน
อืม
ส่วนโชห่วยกับส่วน เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ
ค่ะ
ส่วนโชห่วยก็ซื้อขายเรื่อยๆไปหมดแหละครับเปิดร้านร้านหนึ่งนะขายกระเทียมพริกไทยเชือกฟางนะฮะ
อืม
ตะปูนะฮะแล้วก็
ขายไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยนะคะ
ทั่วไป ก็เรือรบคงไม่ขายนะครับ
<laughs>
เอาแค่มายิบฟันนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มันก็เป็นโชห่วยอยู่อย่างนั้นน่ะไม่มีการบันทึกไม่รู้เรื่องหรอกครับก็เตี่ยทำมาอาม่าทำมาแล้วก็ แต่เซเว่นก็มีการจดบันทึก
ค่ะ
ว่าอะไรเป็นอะไรนะเพราะฉะนั้นการซื้อขายหุ้นต้องจดบันทึกครับ
อืม อืม
ลองคิดดูสิฮะ นักลงทุนที่ที่ดูรายการนี้อยู่ลองตอบตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสิคุณเคยจดบันทึกไหม
อืม
ผมว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ไม่จด
ไม่กล้าที่จะจด
แล้วเวลาเสียก็ทำเป็นไม่เห็นไม่ไม่
ลืมลืมไป
คือไม่จดบันทึกนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่จดบันทึกมันก็ไม่มี
ค่ะ
money management ไม่สามารถบริหารเงินได้
อืม
นะครับ สมมุติว่าเราจดบันทึกถูกต้อง
ค่ะ
จดยังไงก็จดอย่างเซเว่น
อืม
<laughs> คือจดให้เป็นระบบให้ถูกต้องนะฮะให้ให้เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
ค่ะ
มีระบบไปเลยอ่ะไม่ใช่จดส่งเดช
อืม
ระบบคืออะไรคือระบบบัญชีมาตรฐานนะครับของประเทศไทยมีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
นั่นแหละลงบัญชีไปเลย
ซื้อเท่าไหร่ที่ราคาไหน
จดให้เรียบร้อย
แค่นั้นนะคะแล้วก็ขายเท่าไหร่
นะฮะ วัน วันเดือนปี
อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็โนมีบันทึก
อืม
ว่าเข้าด้วยสูตรอะไร
ค่ะ
นะฮะเพราะอะไรและจะออกด้วยสูตรอะไรเพราะอะไร
อืม
นโยบายของตัวนี้
ค่ะ
ชัดเจนแน่นอนไม่เปลี่ยนแปลงจดหมด
อืม
เมื่อออกแล้วปั๊บก็มา analyze ว่ามันดีหรือเสียยังไง
ค่ะ
นะครับค่อยๆทำไปเรื่อยเนี่ยคือ money management manage เงินของเราให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ
พอเราทำอันนี้ไปสักพักหนึ่งนะฮะพอเราเริ่มมีข้อมูลมากๆเนี่ยเราก็เริ่มที่จะ analyze ได้ว่าเอ๊ะหุ้นบางตัวเนี่ย มันกำไรมากบางตัวกำไรน้อย
ค่ะ
บางเวลากำไรมากบางเวลากำไรน้อยแต่เมื่อเวลามันหมุนครบรอบแล้วเนี่ยหุ้นส่วนมากจะเหมือนเหมือนกัน
อืม
คือจะมีกำไรในส่วนเฉลี่ย
ค่ะ
คือเรื่องของความพอเพียงนั่นเองนะฮะนั้นเราก็เริ่มได้คิดว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยหุ้นในส่วนซึ่งมันกำไรมากๆมันถูกกับ อ่า formula อย่างนี้เนี่ย เราควรจะเพิ่ม position มัน
อื
สมมุติว่าเดิมซื้อทีละแสนแสนแสนทุกตัวใช่ตัวนี้ควรจะซื้อแสนหนึ่งไหมแสนสองไหม
ม ค่ะ อืม
อีกตัวหนึ่งควรจะซื้อเก้าหมื่นไหมแปดหมื่นไหม
อื
อันนี้ต้องคิดเพราะ manage เงินนะฮะ
มค่ะ อืม
คราวนี้จะ manage เงินเนี่ยจะคิดว่าซื้อเพิ่มหรือซื้อลงเพราะอะไรอันนี้ต้องมีเหตุผลนะฮะเช่นเพราะค่า
ค่ะ
เอ็น เอ วี เปลี่ยนไป
อืม
เช่นสินค้าหนึ่งตัวเช่นสมมติว่า Advance
ค่ะ
กับ Semico อ่ะตัวต้นกับตัวสุดท้ายนะฮะ ตอนนี้บัญชีเป็นยังไงล่ะเราลงบัญชีเนี่ยโดยละเอียดนะฮะทุกตัวถ้าเล่นห้าสิบเสร็จห้าสิบก็ลงห้าสิบบัญชี
อืม ค่ะ ค่ะ
บัญชีนี้กำไรใช่ไหมบัญชีนั้นขาดทุนใช่ไหม บัญชีที่กำไรเนี่ยต้องมี position sizing สูงกว่า
ที่เพิ่มขึ้น
บัญชีที่ขาดทุน
อืม
แต่ถ้าไม่มี money management ไม่มีการจดบันทึกไม่มีระบบซึ่งสามารถเอามา
ค่ะ
analyze ได้นะฮะเราทำตัวนี้ไม่ได้
อืม
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นืการ
อ ม
money management นี่คือการลงบัญชีให้ถูกต้อง
ค่ะ อืม
ตามหลักการบัญชีแต่ต้องลงด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องของนักบัญชีเขาแต่เรื่องของนักลงทุนซึ่งสามารถดึงมาใช้ได้ทันทีเลย
อืม
เช่นว่าเราสามารถดึงมาใช้ได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย performance ของหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเราได้ใช้เงินไปเหมาะสมหรือไม่
ค่ะ
มันจะมี report ออกมาให้นะฮะเป็นโปรแกรมของทางชมรมนะฮะ
อืม
หรืออีกวิธีหนึ่งเราอาจจะคำนวณค่า risk factor
ค่ะ
จุดที่เข้าซื้อตามระบบนี้ของหุ้นตัวนี้ในขณะนี้หรือในขณะไหนก็ตาม เมื่อเปรียบเทียบกับจุดซึ่งต้องออกเพราะการ stop loss ตามระบบเนี่ยมีค่า risk เท่าไหร่
อืม
ตัวนี้เนี่ยเอาไปคำนวณกับ
ค่ะ
เป็น R multiple
อืม
เช่น สอง อาร์ แล้ว take profit ได้ไหม
ค่ะ
หรือว่าเมื่อได้ หนึ่ง อาร์ หนึ่งจุดห้า อาร์ แล้วเนี่ยให้ run Fibonacci เพื่อ take profit มันก็เป็นระบบเห็นไหมฮะแต่ถ้าไม่จดบันทึกไม่มีการคำนวณย้อนกลับเนี่ยมันไม่สามารถบริหารเงินได้
อืม อืม ค่ะ เพราะเราจะไม่เห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้นกับพอร์ตการลงทุนของเรา
ถูกต้องและภาพต้องเอามา present ให้เป็น graphic representation ด้วยเพราะอ่านบัญชีมันอ่านไม่ออก
ค่ะ อืม อืม
แต่เห็นเป็นรูปจะเห็นชัดเลย
ค่ะ
นะครับว่าการใช้เงิน
เช่นเอามาพลอตเป็นกราฟเส้น
ใช่
หรือว่าเป็น
ว่าการใช้เงินขณะนี้เนี่ยประสิทธิภาพการใช้เงินของเรากี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ อืม
คือระบบเนี่ยมันจะคำนวณให้เราตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ
ถ้านักลงทุนสนใจเนี่ยอยากจะศึกษาตัวการจดบันทึกตัวนี้เนี่ยเข้าไปสอบถามที่เว็บไซต์ของคุณลุงได้ด้วยไหมคะ
ว่า ครับ คือตอนนี้เรามีบริการช่วยเหลือสมาชิกอยู่แต่เฉพาะสมาชิกนะครับ
ค่ะ
สมาชิกชมรมถ้าอยากจะใช้ระบบของเราเนี่ยเราก็ให้ใช้ฟรีเรามีคนติวให้ด้วยซ้ำนะฮะ
ค่ะ
โดยที่เราบอกว่าหกเดือน
อืม
นะฮะถ้าพอใจ
ค่ะ
เอาเงินมาทำบุญด้วยกันส่วนหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่พอใจก็เอาระบบไปเลยก็ได้ไม่ว่าไม่ต้องจ่ายเงินเลย
ค่ะ อืม
ดีไหมครับอย่างนี้
ดีค่ะก็จะได้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้สำหรับนักลงทุน
นะฮะ ครับแล้วเราก็มีคนซึ่งเข้ามาใช้ระบบมากแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังโซฟานะฮะก็ยังไม่มีใครถอนตัวทุกคนก็ยังพอใจกันอยู่นะครับแต่ระบบนี้ก็แจกฟรีให้เฉพาะสมาชิกชมรมนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าไม่ใช่ง่ายนะฮะเข้ามาปั๊บต้องพร้อมจะเรียนเอาระบบเฉยๆโดยไม่เรียนเราไม่แจกนะครับ
ค่ะ อืม
ต้องพร้อมจะเรียนนะครับ
ต้องทำความเข้าใจศึกษาด้วยนะคะอย่างที่คุณลุงบอกกันไปตั้งแต่ต้นว่าหลายคนอาจจะคิดว่าการลงทุนตามระบบนั้นเป็นการซื้อขายตามสัญญาณเขียวๆแดงๆเท่านั้นเอง
ครับครับ
แต่ต่อให้ซื้อขายถูกสัญญาณบ่อยครั้งขนาดไหน แต่ถ้าไม่มีการจดบันทึกหรือว่าการวาง money management ที่ดีเนี่ย สุดท้ายการทำกำไรในระยะยาวก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
ถูกต้องและก็จะขาดทุนได้ซ้ำเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าใจ
ค่ะ
position sizing ได้
ค่ะ
นะฮะบางครั้งเนี่ยหุ้นบางตัวแหมเจ๋งมากเลยมีเสียงจากไหนบอกแอบบอกมาอย่างเงี้ยทุ่มไปเต็มตัว
อืม ค่ะ
ถ้ามันลงขึ้นมาเนี่ยพอร์ตมันเสียหมดเห็นไหมฮะ
อืม
position sizing สำคัญที่สุดเลยฮะ
ค่ะ
มีคนพูดว่า money management เนี่ยก็คือ position sizing นั่นเอง
อืม
ซึ่งซึ่งจริงแต่ไม่ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับจริงมีมีมีความสำคัญมากนะฮะ
position sizing ที่คุณลุงพูดถึงก็คือจำนวนหุ้นที่เราจะเข้าซื้อแต่ละครั้ง
ถูกต้องครับ
จำนวนเงินที่เราจะเอาไปวางในหุ้นแต่ละตัว
แต่ละตัวแต่ละครั้งจะไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
นะครับมีเหตุผลทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
และต้องมีระบบบัญชี
ค่ะ
ซึ่งสามารถคำนวณ
อืม
ส่งข้อความมาได้ข้อมูลมาได้
ค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยสแกนหุ้นปั้งห้าสิบตัวหรือร้อยตัวตามใจแล้วแต่บัญชีนะฮะ
อืม ค่ะ
สแกนสมมติว่าห้าสิบตัวปั้งมันจะบอกมาเลยว่าซื้ออะไร
อืม
กี่หุ้นเพราะอะไร
ค่ะ อ่า
บัญชีขนาดนี้จะทุกอย่างละเอียดหมดนะฮะแล้วขายอะไรกี่หุ้นอะไรต่างๆนะระบบจะจัดการให้
ค่ะ อืม โอ้โห